สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้เข้ามาชมคลิปทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างไวนครพนม มีงานมารีวิวให้ชมครับ ประมาณสองตัวสาม ตัวเนาะวันนี้ เป็นงานยิงหนูเนาะ เนี่ยครับสวยๆเลยครับ ถ่ายนี้ก็ย้อนแสง มาถ่ายด้วยร่มก็มืด ดูงี้เนาะ ก็จับถนัดครับ เบาๆครับ เป็นประดู่แปดสิบเซนเนาะ ยิงหนู ตัวนี้ก็ลูกดอก ได้สองลูกนะครับ นี่ครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทครับ สองลูก ลูกเดียว พันสองร้อย โอเค ตัวนี้โอนยอดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้วันนี้ครับ ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยนะครับ เป็น งานตัวแกะ ลายตัวนี้เนาะ ก็คือแบบผมประกอบส่งไม่ทันจริงๆ ผมนัดส่งวันนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นงานแกะ เข้ามือขวาครับ งานคลาสสิก เข้ามือขวานะครับ งานสวยๆครับ ที่เขารอมาตั้งนานแล้ว รอต่อไปอีก <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมส่งไม่ทันจริงๆนะครับ แต่ก็มาให้ดูครับ เหลือประกอบแล้วก็เทสส่งให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จัดส่งให้วันนี้นะครับ เป็นงานท้าย มือสอดมีตำหนินะครับ ด้ามนี้ ประมาณนี้เนาะ จับขวานะครับ ตัวนี้เป็นยิงหนูรางเนียมครับ เนี่ยตำหนิมันจะอยู่ตรงนี้ หมอดเจาะบ้านข่อยเอิ้น นะครับ ตัวนี้ก็เลยขายไปแบบ แทบจะต้นทุนเลยแล้วครับ ทางนี้สวยอยู่ แต่ว่าทางนี้มันเป็นตำหนิเนาะ ตัวนี้เป็นรางเนียมนะครับ ยาวหนึ่งเมตรเนาะ ตัวนี้เทสแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ลูกดอกให้ดู ใส่ได้ไหม ดอกใหม่นะครับ นะครับ วิธีใส่ดอกนะครับ ถ้าถ้าลูกดอกกดอยู่ติดพื้นครับ ดันยังไงก็ดันไม่เข้าครับ เราต้องยกขึ้นนิดนึง ยก ยกให้ลูกดอกมันขึ้นมาชิดหลังกล่องไกนะครับ แล้วดันเข้าเนี่ย ง่ายๆเลยครับ เนี่ย นะครับ ตัวนี้จะเป็นเซฟนะ เนี่ยไม่ลั่น โอเคครับ ตอนนี้มีสายสะพายให้ด้วยครับ ลูกค้าเพิ่มสายสะพาย เดี๋ยวผมใส่ให้ดู แบบนึง นี่ครับ มีสายสะพายให้ด้วยครับ นี่ครับ ลูกดอกไปสามลูกนะครับ ปืนกระบอกนี้ ก็ประมาณนี้นะ ผมยิงเทสแล้วครับ ผ่าน ปืนกระบอกนี้จะบินบินหน่อย จะข้ามข้ามหน่อย ก็เล็งต่ำเอาไว้สักนิดหนึ่งครับ ก็เล็งท้องโดนตัวอะไรประมาณนี้แหละ ไปหาจุดเล็งเอา แต่ว่าผมยิงเทสแล้วผ่านส่งคลิปให้เจ้าของเขาดูละ แล้วก็ตัวนี้เนาะของน้า ชื่อลายว่าอามีนนะครับ ยังไม่ขัดยังไม่แกะลายเลย เป็นประดู่นะครับ ประดู่แดง ก็เหลือแกะลายแล้วขัดเก็บงานอีกหน่อยก็เสร็จครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เร็วหน่อยช่วงนี้ คือจะมาบอกอีกนิดนึงครับ ช่วงนี้งานอาจจะ ย่นย่นไปหน่อยคือพอดีผม เจ็บตาครับ พอดีเมื่อวานมีน้องคนหนึ่งมา ให้ผม ทำปืนยิงหนูให้เนาะอยู่ที่บ้านนี่แหละ พอดีทำลูกดอกครับ เจียรีบครับ ก็เลยเจียลูกดอกนี่แหละ จะไม่ใช่ดอกนี้นะ เจียปื๊ดปื๊ดไปเศษกระเด็นเข้าตาครับ ตอนนี้ยังเจ็บไม่หายเลย ก็อาจจะ มีอุปสรรคกันบ้างเนาะในการทำงาน มาพูดไม่ได้ว่าจะมา อะไรหรอกนะครับ แค่อยากเข้าใจว่าบางครั้งมัน สิ่งที่เราไม่คาดคิดสิ่งที่เราคิดไม่ถึงมันก็เกิดขึ้นได้ครับ มันช้า มันหลายเรื่องหลายอย่างครับ แต่ช่วงนี้ก็อาจจะ หยุดงานไปก่อน ยังไม่ทำหรอก เจ็บมากขนาดนี้ ก็ตอนนี้ก็คืออยากมารีวิวให้ ชมก่อนนะครับ ก็คืองานชุดเนี้ยผมประกอบไว้ตั้งนานแล้ว ทำเสร็จนานแล้วก็เลยเออมานั่งรีวิวให้ ก็จะส่งวันนี้ด้วย แล้วก็จะ ไปหาหมอด้วยครับวันนี้ ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่รอ แล้วก็ท่านไหนที่โทรมาแล้วก็อยากให้ผมรัดคิวนะ ไม่ต้องโทรมาก็ได้ครับ ผมไม่รัดคิวแน่นอนครับช่วงนี้ คิวงานแน่นมากครับ มันก็ไม่ได้แน่นอะไรหรอกครับ มันงานมันสะสม ถ้ารอได้ก็รอ ถ้ารอไม่ได้ก็ สั่งเจ้าอื่น ลองหาดูเจ้าอื่นลองดูนะครับ ไม่ได้ว่าจะไล่ลูกค้าหรือว่าปฏิเสธแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าถ้าท่านรีบใช้จริงๆ ก็อยากให้ท่านได้ไป ถามลองดูเจ้าอื่นดูครับ คือผมไม่ทัน ผมทำงานช้าครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกดอกนะ ท่อมันอาจจะโค้งนะครับ แต่ว่าดอกตรงอยู่นะ สามดอกนะครับ เป็นลูกค้าสั่งราง ทองเหลืองไปส่งอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ส่งชุดงานชุดที่แล้ว ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจ ขอบคุณทุกท่านที่ชื่นชอบในผลงานและรออย่างมีความหวัง สำหรับวันนี้จากไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ